สนับสนุนโดย Honda Scoopy i Tree Broadband รองเท้ามอสโน กลับมาสาความ SEED มาเซิร์ฟความซ่ากันต่อนะครับ กับศิลปินสุด SEED แนว surf music นะฮะ กับสิงโตนำโชค กับรายการภารกิจ SEED SAAD ตอน SEED Surf Music
เราไปติดตามชมกันต่อเลย
Oh,
ไม้ต่างๆล่ะครับพี่
ก็จะมีโคอาโคอาจะเป็นไม้ที่มีเฉพาะที่ฮาวายแล้วก็มีมะม่วง
ไม้มะม่วงเนี่ยเหรอคะ
มะม่วงเลยฮะ เป็นมะม่วงเขียวเสวยนะฮะ
มะม่วง ม่วงฮาวายนะ
เอามะม่วงเอา
ก็จะมีไม้มะฮอกกานีครับ
เอ้ยแต่มันรูปแบบมันน่ารักดีนะฮะ
นี่เรียกว่าทรงสับปะรดครับก็เล่นเล่นแล้วเล่นเป็นสับปะรดนะครับ
อันนี้เป็นสับปะรด
เออเนี่ยไม่เป็นแล้วไม่เป็น
อันนี้เป็นสับปะรดอ่ะอะไรอย่างแบบโคโค่นี่เขาเรียกว่าทรงอะไรคะ
ก็เป็นทรงมาตรฐานมันนะครับคนชอบเรียกเลข8นะครับ
เคยคิดไหมครับพี่ดองเคยคิดไหมว่าอยากจะให้มันเป็นแบบ limited สำหรับแบบประเทศไทยเอาไปขายต่างประเทศอะไรอย่างนี้
อ๋อนี่ครับมีแล้วครับอันนี้ของไทยไทยอูคค้รับเป็นไม้ไทยครับอันนี้
โอ โอ
แล้วมันบางก้ว่าหรือเปล่าคะ
พิเศษครับเป็นลักษณะเฉพาะของเขา
เอาลองเล่นดูฮะลองเล่นดูครับเสียงมันยังไงแตกต่างยังไง
ครับมันจะแตกต่างกันพี่ดองดีดคอร์ด C ครับพี่ อันนี้คอร์ด C นะเหมือนกันเลย
มันจะจิ๋นๆกันนิดนึงว่ามันจะแบบว่า
เอาฟังออกด้วยฮะโอ้โหดีใช้ได้
เออ
อันนี้มันดังโวโวเย่เย่นี่มันดังนองนอยนองนอย
แล้วนะ
อ๋อ วัสดุนอกจากเป็นไม้แล้วยังมีเป็น
ส่วนใหญ่เห็นแต่เป็นแบบไม้แต่ว่าเพิ่งจะเคยเห็นแบบพลาสติก
แบบ พลาสติกด้วย
พลาสติกจะเป็น
ครับ
งานสะสมซะมากกว่าครับก็คือ
อ๋อ
อ๋อคือไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่คนไม่ค่อยนิยมเล่นเท่าไหร่
เล่นเล่นได้ ใช่ครับ
จ้ะ
อันนี้มันจะดูแบบ
อ่า
ปังปงปังปงปังกว่าอันนี้มันจะ
อ่า
ดูตรงตรงกว่าหน่อยนึง
ถ้าสงกรานต์ผมก็รอดนะฮะ
นะครับ
ทำไมอะคะ
ทำไมครับ
ก็ไม่เปียกไม่เป็นไร
อ๋อแต่เนี่ยถ้าเปียก
อ๋อ
เรียบร้อยเลยเจ๊งแน่
วันนี้เปียกไม่ได้เลยนะครับ
ครับย้ายสิงโตพูดถึงเพลงทิ้งหน่อยครับ
ซิงเกิลแรกของพี่สิงโต
ซิงเกิลแรกจริงๆเนี่ยได้พี่ถั่ว
ใช่ถูกต้อง
ตัวแรก
Rhythmatic ไม่ได้พี่ถั่ว Rhythmatic เขียนเนื้อให้
ครับ
ทำนองเนี่ยแต่งมาตั้งแต่ตอนอยู่ภูเก็ตแล้ว
ครับ
ก็นั่งเล่น คือเราก็ว่าไปใช่ไหมเราก็นั่งเล่นแต่ยังไม่มีเนื้อแต่ช่วงที่มาทำอัลบั้ม
ครับ อืม
กับพี่กิตแจ๊สพี่กิตแจ๊สก็เป็นมือคีย์บอร์ดโมโนโทนอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็พี่ถั่วก็เป็นกวนๆโมโนโทนอ่ะ
อืม
ก็เลยให้แกช่วยเขียนเนื้อให้ชอบสไตล์แกเขียนเนื้อ
ครับ ครับ
อบอุ่นดีเพลงแรกก็สร้างภาพนี้นึง
โอ้ยบ้าง
ก็แค่ทิ้งมันไป ทะเลสายลมจะปลอบใจล้าเท่าไร
เพลงทิ้งนี่จะอัดใช้แค่กีตาร์อย่างเดียวใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้มีอูคูเลเล่
เราไม่อูคูเลเล่แต่เพลงที่สองมีอูคูเลเล่
ครับ
ไอ้อูคูเลเล่ที่มีมันราคา1,000 บาทนะแล้วเสียงมันไม่ดีเราจะเอามาอัดเนี่ยคุณภาพมันก็
มันจะปองแงงปองแงงปองมัง
ป องแงงอ่ะทำอัลบั้มทั้งทีอ่ะก็ search มาเจอร้านพี่ดองเนี่ยฮะแล้วก็โอ้โหมีอูคูเลเล่หลายตัวมาก
ครับ ครับ
ตัวหนึ่งก็ประมาณ 8,000 9,000 แต่ตอนนั้นก็กัดฟันว่าจะซื้อแต่ทีเนี้ยไปเจอป้ายโฆษณาอันหนึ่ง
ว่า
มีการประกวดอูคูเลเล่ถ้าชนะเลิศได้ตัวนี้เป็นตัวที่เราอยากได้พอดีเลย
โอ้เป็นภาพฝันขึ้นมาเลย
ก็คือกะว่าถ้า
ตอนนั้นเป็นสิงโตนำโชคยัง
ยังฮะยังอีกพรุ่งนี้เป็นละ
พรุ่งนี้เป็นแล้ว
ก็คือเพลงทิ้งจะปล่อยมาลืนแต่ประกวดวันพรุ่งนี้ถ้ามันออกก่อนปุ๊บแล้วประกวดเนี่ยโอจบเลยคนรู้จักแล้ว
เออประกวดไม่ได้แล้วประกวดไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ ประกวดไม่ได้
ความฝันของเขาที่เขาคิดไปประกวดได้รางวัลตำแหน่ง
ก็ได้เขาให้รางวัลที่หนึ่งมาก็อูคูเลเล่ตัวหนึ่ง
ชนะเลิศ
แล้วก็อีกรางวัลหนึ่งเขาบอกเดี๋ยวมีรางวัล People Choice ก็คือทุกคนเขาก็จะเลือกให้เขา
นี่
ใครได้
ก็ให้ผมอีกคือตอนแรกเราก็คิดเยอะนะ
โอ้ ครับ
เราอยากได้อ่ะคือถ้าเราแบบมาแข่งอย่างที่เขาสัมภาษณ์นะพี่หวังอะไรหรือเปล่าอ๋อไม่ครับผมหวังเอาสนุกสนุกแค่นี้เอาไม่
ครับ
ไม่ใช่แต่พี่สิงโตสัมภาษณ์เอาไง
หวังอะไร ผมหวังอะ
วาง
ผมจะเอาไปอัดเพลงหวังเลยไอ้สนุกประกวดเมื่อไหร่ก็ได้
ชีวิตเขาคิด
สนุกสนุกสนุกชีวิตเราสนุกมาทั้งชีวิตแล้ว
สนุก สนุกมาแล้ว
จะเอามาเพลง
จะเอาอันเนี้ยมาอัดเพลงพอคิดไปคิดมาก็เลยเลือกเพลงที่เล่นง่ายที่สุดเราไม่เก่งอ่ะมี2คอร์ดด้วยกัน
ครับ ครับ
C กับ D minor เล่นแค่นี้เล่นมันทั้งเพลงเลย
แล้วคุณให้ที่หนึ่ง
อย่าไปเล่นเยอะ
เขาเสียงเขาสู้ไง
I come over early in the morning just like a heat wave without warning and when I touch you my heart begins to flutter 'cause you smooth and creamy like peanut butter. I said, girl, I wanna lay you down. Ooh, girl, I wanna lay you down.
นี่คือสองคอร์ดครับ
เขาเล่นสองคอร์ด
ตอนนี้มีอูคูเลเล่กี่ตัวที่บ้าน
ตอนนี้มีอยู่3ตัว
สามตัว
สามตัวได้ฟรีมาสองตัวแล้วอีกตัวหนึ่งคือ
อีกตัวหนึ่งก็ตัวเนี้ยครับที่บริษัทอนุยนุยเขาทำให้
ว่าเราไปเล่นของเขาจนว่าเขาสงสาร
ใช่เขาสงสารเปลี่ยนบ้างเถอะเขาก็เลยทำให้เป็น signature ให้มาใช้ก่อนพอใช้พอคนเห็นปุ๊บก็ทำมาขาย
เขาเลยทำเป็น สิงโตนำโชค
อ๋อ
100 ตัว100 ตัวเท่านั้น
แล้วตัวที่ว่าสองตัวที่ชนะเลิศนี่เอามาไหมเอามาไหม
อยู่ไหนอ๋อนี่อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อมาด้วยฮะ
เราเห็นตัวนั้นมากว่ามันจะยังไง
อ๋อนี่คือ
ตัวนี้ก็มันจะเสียบตูดไม่ได้คือเล่นสดยาก
เพลงนั้น
ตอนแรกเพลงทิ้งใช่ไหมพอได้ตัวนี้มาปุ๊บเราอัดเพลงนี้เลย
ครับ
โปรดจงมั่นใจ จะอย่างไรจะยังมีฉันอยู่
นี
ซิงเกิลที่ 2ปล่อยตาม
่ เพลงหูหู
อูหู
หูหูได้แรงบันดาลใจในการแต่งมาจากไหน
ก็เนี่ยได้อูคูเลเล่มาใช่ไหมที่เราก็เหอ
ครับ ครับ
อูคูเลเล่เรานะ
กอดอยู่เลย
ก่อนเลย
เราได้มาใหม่เราก็เดินเล่นกันกับพี่กิตแจ๊สก็ละล้ากันแกก็เล่นคอร์ดนี้ขึ้นมา ผมก็เลยให้แกเล่นไปเรื่อยๆแล้วผมก็ร้อง อะไรเงี้ยครับก็แต่งวันนั้นก็แต่งเพลงนี้ได้เสร็จแล้วตอนเย็นก็ค่อยไปเขียนเนื้อ
อืม ครับ
ที่บ้านเขียนเนื้อเสร็จก็อัดเสร็จปุ๊บก็เนี่ย
ภายในวันเดียว
ฮะเหมือนเราสนุกอ่ะ
มันไม่ได้ตั้งใจให้นาน
คิดถึงเงินไหมคิดถึงเงิน
ได้ของเล่นมาใหม่เราก็อยากจะเล่นทั้งวันอ่ะเหมือนได้รถบังคับมาใหม่ก็กดมันจนพังอ่ะ
อ๋อ คิดถึงเงินไหม
คิดถึงคนฟังมากกว่า
โอ้โหเยี่ยมเลยนี่
อืม หล่อเลยอ่ะ
คือเพลงอ่ะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองชอบก่อน
ครับ
แล้วก็ หวังว่าให้คนอื่นชอบ
ครับ
ในวันที่เธอนั้นท้อใจหมด วุ่นวายสับสนกับร้อยปัญหา ฉันรู้ว่าเธอคงเหนื่อยละลาสักวันต้องเจอทางออกอย่าใจร้อนให้เธอค่อยๆเดินตะวันไม่เคยจะลับลาจาก ยังคงส่องแสงวันใหม่ในยามเช้า พรุ่งนี้ยังมีเริ่มใหม่อีกคราวจงมั่นใจจะอย่างไรเธอยังมีฉันอยู่ศีรษะ ภารกิจศีรษะ ดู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 
แล้วอูคูเลเล่ครับพี่ต้องเล่นกับแนวดนตรีแนวไหนพี่
ครับ เล่นได้หมดครับไม่ว่าจะเป็น heavy เป็นร็อกเป็น
ฮะ heavy ได้ด้วยเหรอคะ
มีคนเอาไปเสียบเอฟเฟกต์แล้วครับ
เฮ้ยจริงเหรอพี่
ไปอยู่ใน YouTube ได้เขาเป็นเครื่องดนตรีชนิดอีกชนิดนะครับเล่นได้อยู่ที่คนเล่นว่าจะเล่นแนวไหนครับทุกแนวก็จะติดกลิ่นทะเลทะเลเข้าไปด้วย
ครับผม
สบายๆไปด้วย
ครับ
ครับผมแล้วรุ่นไหนขายดีที่สุดครับพี่
U900ครับ
อ๋อแต่ว่า
อันนี้ก็คือคนจะชอบเพราะมันเป็นการ์ตูนเสียงใช้ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะ featuring กันระหว่างอูคูเลเล่กับกลองยาวของเฟิร์นนะฮะ
อ้าวมาแล้วเว้ย มาว่ะ
Better
วันนี้ก็ได้รับแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรความรู้เกี่ยวกับอูคูเลเล่จากกูรูดองมาเรียบร้อยแล้ว
ริบบีบูติก
ต่อไปนี่เราจะเจอคนที่ ทางกูรูทางด้านการทำเลย
โอ้อันนี้แบบว่าต้องแบบประดิษฐ์ขึ้นมาสร้างขึ้นมาเลยอ่ะ
ถูกต้องเลยทีเดียวเชียววันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ดองมากๆขอบคุณมากนะคะ
ครับผม ครับพี่ดอกครับ
Baby, you wake up without.
สำหรับสถานการณ์ความ SEED ของภารกิจสุดเซิร์ฟของพี่สิงโตนำโชคเนี่ยยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะกลับมา SEED กันนะครับ รับรองว่าความ SEED ที่นำมามอบให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้ร้อง SEED กันอย่างแน่นอน กับรายการภารกิจ SEED SAAD ตอน SEED Surf Music ที่นี่ที่เดียว
โอ้นี่คือไม้เป็นท่อนๆแบบนี้เลย
คือใช้เขียงที่บ้านก็ได้
อันนี้ไม้
เอ้ย
ใช้เขียงก็ได้ใช้
อะไรครับ
เขียงก็ได้
เขียงอันนี้ไม้
ได้เหรอคะจะเขียงที่บ้านก็ได้เหรอคะ
ใช่
ได้ครับ